เอ้ยแกบอกมีคนมาหานะบอกว่าเพิ่งฆ่าโจ๊กเกอร์ได้เอาศพมาด้วย
โอเค ตาย ฉันจ่าย5
ถ้าเป็นละเท่าไหร่ อยากรู้ไหมฉันได้แผลเป็นมายังไง พ่อฉันเนี่ยนะมัน เป็นคนขี้เหล้า แถมยังขี้ยาด้วย มีอยู่คืนนึงเขาคลุ้มคลั่งอาละวาดกว่าทุกทีเลย แม่ก็เลยหยิบมีดทำครัวมาป้องกันตัวเขาก็ไม่พอใจ ไม่เลยสัก นิดเดียว แล้ว ทั้งต่อหน้าต่อตาฉันเขาปักมีดเข้าใส่ร่างแม่แล้วก็หัวเราะไปด้วย เขาหันมาทางฉัน แล้วก็พูดว่าแกน่าเครียดทำไมวะ เขาเดินตรงมาหาฉันพร้อมมีด แกน่าเครียดทำไมวะ เขายัดมีดใส่ปากของฉัน มาสร้างรอยยิ้มบนหน้าแกกันดีกว่า แล้ว แกน่าเครียดทำไมวะ เอาละ ปฏิบัติการของเราเล็กก็จริงแต่มีศักยภาพสูงส่งที่จะขยายตัวอย่างรุนแรง คุณสุภาพบุรุษท่านใดอยากจะเข้าร่วมทีมของเราบ้างล่ะโอ้ ตอนนี้มีว่างตำแหน่งเดียวเพราะอย่างนั้นเราต้องมีการ คัดตัวกันก่อน เร็วด้วยล่ะ